สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงที่ผมปรับปรุงสระ ผมก็ได้วางระบบ เติมน้ำเข้าสระไว้ด้วยนะครับ ช่วงนั้นเขามีรถแบคโฮ ก็ให้เขาขุด เป็นร่อง แล้วก็วางท่อ พี วี ซี หก นิ้วนะครับ หน้าปากท่อผมก็ทำเป็น ตัวกรองเศษใบไม้ไว้ด้วยครับ กลัวงูมันเข้าไปได้ ป้องกันมันไว้ก่อน ก็เจาะรูที่ถัง บริเวณนี้ก็คือเหมืองสาธารณะนะครับ เขาก็จะมีร่องน้ำอยู่ เราก็ทำ ฝายกันน้ำไว้ตรงนี้ และผมก็วางท่อไป ลอด คันสระไป แล้วก็ไปโผล่ บริเวณ สระด้านในนะครับโผล่ป้ายไว้ ประมาณ หนึ่งเมตร แล้วผมก็เอาถุงปุ๋ย มาเย็บเป็นท่อ ให้น้ำเขาไหลลงก้นสระครับ ป้องกันดินพังทลาย บริเวณขอบสระบางส่วนก็พังนะครับเนี่ย ก็ช่วงที่ผมขุดตอยูคาออกผมก็ เอาตอยูคาเนี่ยก็มาทำเป็นเบิร์มด้านในนี้เลย ไม่มีที่ทิ้งครับ ก็ให้รถเขาดันลงมาในสระ แล้วก็จกปรับ มันจะมีบางส่วนที่พังลงไปนะครับเนี่ย จุดไหนที่เป็นทางน้ำไหลอะ คันเสาก็จะพังแล้ว เราต้องบล็อกไม่ให้น้ำมันไหลลงมา ได้ ต้องทำคันสูงขึ้นมาหน่อยนึง จุดนี้พังเยอะเลย เราต้องทำคัน บริเวณนี้ครับ ไม่ให้น้ำเขาไหลลงไปบริเวณ slope ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้แหละ เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมให้ เป็นรถไถครับรถไถเขาดันให้แบบนี้ ตอนแรกผมจะทำแบบนี้รอบสระ บริเวณที่สูงๆอะ แต่ผมมันไม่ได้อยู่คุมครับ ก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นครับมันเป็นบริเวณจุดจุดที่สุดๆนี้มันจะต่ำไงครับ ต่ำน้ำมันก็ไหลลงไปได้ ก็ไปทำให้ slope พังเนี่ยบริเวณที่ผมปั้นคันไว้หน่อยหนึ่งเนี่ย ก็จะไม่ค่อยพังนะครับ นี่ครับทำคันไว้ ให้น้ำเขาไหล ออกด้านข้าง คันผมมันสุดแค่นี้เอง ไม่สุดเนี่ยครับพอสุดคันก็ เรียบร้อยเลย น้ำก็ไหลลงไป ที่เห็นรอยเท้านั่น รอยเท้าคนจับอึ่งนะครับ ช่วงนี้วันฝนตกหนักอ่ะอึ่งออกอยู่ในสระนะครับ เขาก็ลงลงไปจับอึ่งกัน เดี๋ยวต้องปล่อยให้เขายุบไปก่อนละครับ ผมค่อย หาวิธีจัดการเขาใหม่ เนี่ยครับบริเวณเนี้ยผมยกคันให้ น้ำเขาไม่ไหลลงไปได้ ให้เขาไหลลงไปเหมือง แล้วค่อยไหลเข้า ท่อ พี วี ซี ของเราค่อยไหลลงสระ คันสระก็จะไม่พังครับ เดี๋ยวต้องหาเวลามาปรับปรุงรอให้เขายุบไปก่อน หมดหน้าฝนนี้ไปก่อนครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจะขุดสระก็ลองวางแผนเรื่องน้ำไหลให้ดี คันสระเราจะได้ไม่พัง จะได้ไม่ต้องซ่อม คลิปนี้สวัสดีครับ